สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องคอฟุตบอลสายนักลงทุนทุกท่าน กลับมาพบกันในช่องคลำเป้าฟุตบอลพบกับผมแจ็คคลำเป้าอีกเช่นเคย เป็นไงกันบ้างครับตัวเน้นตัวทีเด็ดหน้าช่องอย่างหงแดงลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าหวานฉ่ำเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียว วันนี้ก็มาคัดสรรสิ่งดีๆมาฝากพี่น้องหนึ่งคู่อีกเช่นเคยครับ เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลาน ไปดูความพร้อมตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันครับ เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานวันนี้นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูตัวเก่งอย่างอังเดรโอนาน่าคู่เซนเตอร์ครับอาเซบี้จับคู่กับบาสโตนี แผงมิดฟิลด์ครับนิโคโลบาเลล่าเฮนดริกมาคิตายาน ส่วนแนวรุกก็จะเป็นเลาตาโรมาติเนสคู่กับเอดินเชโก มาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเอซีมิลานกันบ้างครับ วันนี้ตัวหลักๆอยู่กันครบครับ ไม่ว่าจะเป็นซีมงเคลีย เตเออร์เฮนองเดส โอลิวิเยชิลู บราฮิมดีอาร์ตและวันนี้มีข่าวดีครับ ลาฟาเอลเลอาฟิตพร้อมลงสนาม มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับ นัดล่าสุด เปิดบ้านเอาชนะซัสโซโลมาได้ 4-2 มาดูทางฝั่งผู้มาเยือนครับเอซีมิลานนัดล่าสุด บุกไปพ่ายแพ้ให้กับสเปเซียมา 2-0 มาดูผลงานล่าสุดในแชมเปี้ยนลีกของทั้งสองทีมกันครับ เลกแรกครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานครับบุกไปชนะมาได้ถึง 2-0 เรียกได้ว่าเหนือกว่าอยู่พอสมควร เลทไม้กั้นวันนี้เปิดมาที่อินเตอร์มิลาน ดูดีกว่าครึ่งช่วงตัว ผมมองว่าอินเตอร์เจองานง่าย วันนี้ขอฟันธงไปที่เจ้าบ้านอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลาน สำหรับท่านใดสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ